นี่นายต้า
ครับคุณอัน
อ่ะนี่
นี่ ซองอะไรเหรอครับ
รับไปแล้วก็เปิดดูสิ รับไปสิ
คุณอันครับคุณอันทำแบบนี้ทำไมเหรอครับ คุณอันครับ
มีอะไร
ผมขอลากลับบ้านไปเยี่ยมแม่ได้ไหมครับ แม่ผมไม่สบาย ต้องมีคนมาดูแลนะครับ
ไม่ได้ ถ้านายลากลับบ้านเนี่ย แล้วใครจะอยู่ซ่อมบำรุงที่บริษัทล่ะ แล้วถ้าเกิดความเสียหายขึ้นมาเนี่ย นายรับผิดชอบไหวเหรอ แอร์ห้องฉันมันไม่เย็นเนี่ย นายไปซ่อมหรือยัง
ยังครับแต่เดี๋ยวผมจะไปซ่อมให้วันนี้แหละครับ
แล้วไฟในห้องประชุมเนี่ยนายซ่อมเสร็จหรือยัง
ยังครับ
นั่นไง นายทำงานอะไรไม่เสร็จสักอย่างแล้วจะมาขอลากลับบ้านอีกเหรอไล่ออกก็ดีไหมเนี่ย
คุณอันครับคุณอันอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ ผมเป็นเสาหลักของบ้านถ้าคุณอันไล่ผมออก ที่บ้านผมจะอยู่ยังไงล่ะครับ แถมแม่ผมก็ไม่สบาย
หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ ไม่ต้องมาสาธยายเรื่องชีวิตของนายให้ฉันฟังหรอก นายทำงานชักช้าไม่ได้ดั่งใจฉันเลยสักอย่าง แล้วยังจะมาขอลากลับบ้านอีกเหรอ นี่ฉันไม่หักเงินเดือนนายเนี่ยมันก็ดีแค่ไหนแล้ว
แต่คุณอันครับ ผมก็พยายามเร่งงานให้เสร็จไวอยู่นะครับ แต่บางอย่างก็ต้องรออะไร ก็ไม่สามารถซ่อมได้ครับ
ไม่ต้องมาหาข้ออ้างอะไรทั้งนั้น นายรีบกลับไปทำงานได้ละ ก่อนที่ฉันจะเปลี่ยนใจไล่นายออกจริงๆ
ครับครับ
อ๋อ อีกอย่าง นายต้องไปซ่อมแอร์ห้องฉันแล้วก็ไฟในห้องประชุมให้เสร็จก่อน 4 โมงเย็นไม่งั้นนะนายเจอดีแน่
ทราบครับ
จ้าเครื่องมืออยู่นี่นะพี่ไปกินข้าวก่อน
ครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
ฮัลโหลครับพ่อ
ตาลูก อาการแม่บ่ดีเลย ทรุดหนักเลย ลูกสิกลับมาเบิ่งใจแม่อยู่บ่ มื้อใดล่ะสิว่างลงมา
พ่อครับผมบ่ว่างเลยครับงานหลายครับ เจ้านายเพิ่นบ่ให้ลา จั่งใดผมก็สิโอนเงินไปให้เด้อครับพ่อ ผมต้องขอโทษหลายๆ ผมฮักพ่อกับแม่เด้อครับ
บ่เป็นหยังลูก พ่อมีใช้อยู่ ลูกเก็บไว้ใช้ซะ อีกอย่างแม่โตก็อยู่โรงบาลรัฐ คือสิบ่มีค่าใช้จ่ายหยังดอก
ผมต้องขอโทษพ่อกับแม่หลายๆเด้อครับ ที่เป็นลูกที่บ่ได้เรื่อง แม่ป่วยหนักปานนี้ก็บ่มีปัญญากลับบ้านไปเบิ่ง ผมคิดฮอดพ่อกับแม่เด้อครับ
บ่เป็นหยังลูก อย่าโทษเจ้าของเลย จั่งใดก็สู้สู้เด้อ พ่อเป็นกำลังใจให้
ครับผม ผมฮักพ่อเด้อครับ ก็ซั้นส่ำนี้ก่อนนะครับ แล้วเจ้านายเพิ่นเร่งเอางานแล้ว ผมต้องรีบส่งงานให้เพิ่น
เออ บักหล้า คันซั้นก็แค่นี้ล่ะ เฮ็ดงานซะ
ครับ
เงินเนี่ยฉันให้นายเอาไปรักษาแม่ ไปใช้จ่ายในครอบครัวนะ
แต่คุณอันครับ มันมากเกินไปนะครับ เงินเดือนผมแค่15,000แต่เงินนี่
นายรับไว้เถอะ ถือซะว่าเป็นโบนัสจากฉันละกัน และที่ฉันไม่ให้นายหยุดงานเนี่ย เพราะว่าฉันจะให้นายทำงานให้เสร็จก่อน แล้วก็จะให้ลาหยุดได้5 วัน เพื่อจะได้กลับไปหาแม่ แล้วก็ไปเยี่ยมที่บ้านอย่างสบายใจ แม่น่ะ เป็นคนที่สำคัญสำหรับเรานะ ท่านเลี้ยงดูเราตั้งแต่เล็กจนโต ทนลำบากอุ้มท้องเรามาตั้ง9 เดือน ฉันอยากให้นายกลับไปดูแลแม่นะ ในวันที่นายมีโอกาส ฉันไม่อยากให้นายมาเสียใจที่หลังแบบฉัน ฉันอะมัวแต่ทำงานหนัก เลยไม่มีโอกาสได้กลับไปดูแลแม่ ฉันเลยเข้าใจนายดี พอฉันมีโอกาส ฉันก็เลยอยากจะช่วยนายน่ะ แต่นายไม่ต้องเสียใจไปหรอกนะ นายเป็นคนกตัญญูมากๆ ถึงจะไม่ได้กลับบ้าน แต่นายก็ส่งเงินให้พ่อแม่ตลอด ฉันน่ะชื่นชมในตัวนายนะ นายเป็นคนกตัญญู คนกตัญญูอ่ะ ไม่มีวันตกต่ำหรอก เชื่อฉันสิ
ขอบคุณคุณอันมากๆเลยนะครับ
อ๋อบ้านนายอยู่ที่อำนาจเจริญใช่ไหม
ใช่ครับ
ฉันว่าจะไปหาเพื่อนอยู่แถวนั้นพอดีอ่ะ งั้นนายก็กลับกับฉันเลยละกัน
ไม่เป็นไรครับคุณอัน ผมเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจหรอก ทางเดียวกันกลับด้วยกัน นายจะได้ประหยัดค่าน้ำมันด้วยไง ไปไป นายรีบไปเก็บของได้ละ แล้วก็มาเจอฉันที่บริษัทตอน6 โมงเย็นนะ จะได้รีบกลับบ้าน ไปสิ นี่ นายจะขัดคำสั่งเจ้านายหรือไง
เปล่าครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปเก็บของเดี๋ยวนี้แหละครับ ยังไงก็ขอบคุณคุณอันมากๆอีกครั้งเลยนะครับ